มาดูความเคลื่อนไหวของอดีตนายกรัฐมนตรีคุณทักษิณนะครับก็จะอยู่ในเรือนจำครบสองเดือนแล้วนะครับก็มีความพยายามในการที่จะขยับภายใต้กรอบกฎหมายทนายก็บอกว่าก็จะ ทำภายใต้กรอบกฎหมายที่ดีที่มีนะครับขณะเดียวกันวันนี้เขยใหญ่ก็เป็นตัวแทนของครอบครัวไปเยี่ยมครับคุณปิฎกสุขสวัสดิ์สามีของคุณแพทองธาร อดีตนายกรัฐมนตรีอ๋อขออภัยไม่ใช่เขยใหญ่นะครับเป็นคู่สมรสของอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นตัวแทนครอบครัวเข้าเยี่ยมคุณทักษิณพร้อมกับคุณวิญญัติชาติมนตรีทนายความประจำตัว ใช้เวลาเยี่ยมในการเวลาประมาณสี่สิบห้านาทีคุณปิฎกออกมาเปิดเผยกับสื่อมวลชนว่าสุขภาพของคุณทักษิณยังคงโอเคคุณพ่อก็อยู่ครบสองเดือนแล้วในวันที่เก้านะครับแต่ด้วยความเป็นคน active ก็ชอบติดตามสถานการณ์การเมืองรวมถึงกรณีที่ถูกพาดพิงว่ามีผลประโยชน์ร่วมกับขบวนการสแกมเมอร์คุณทักษิณเองก็ไม่ค่อยจะ happy กับเรื่องนี้คิดมาก คุณวิญญัติชาติมนตรีทนายความประจำตัวคุณทักษิณออกมาชี้แจงคุณทักษิณว่าคุณทักษิณไม่เคยเกี่ยวข้องกับขบวนการสแกมเมอร์หรือพนันออนไลน์ดังนั้นคนที่แอบอ้างหรือคนที่กล่าวหาทำภาพประกอบเนี่ยได้มีการติดตามมอนิเตอร์อยู่และจะพิจารณาดำเนินคดีครับ
จริงๆผมก็มอนิเตอร์อยู่ผมจะดำเนินคดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าทุกคนยังเห็นว่าเรื่องนี้ถ้าไม่มีหลักฐานอะไรยังยืนยันเนี่ยนะครับก็ให้หยุดการกระทำเถอะนะครับผมเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่กระทบ ต่อชื่อเสียงของท่านยืนยันว่าท่านไม่เกี่ยวข้องอยู่แล้วนะครับและนอกจากนี้นะครับก็ ก็อย่างที่บอกครับว่าท่านอยู่มาจะสองเดือนแล้ว วันที่แปดที่เก้านี้ก็จะครบสองเดือนแล้วนะครับได้คุยกับท่านก็ สุขภาพโดยรวมท่านดีแล้วท่านพยายามที่จะดูแลตัวเองอย่างดีนะ แต่จากที่คุยนะครับ ก็ดูแล้ว ท่านก็มีความเครียด อยู่มาก็เกือบสองเดือนนะคนที่ไม่เคยเป็นแบบนี้ก่อนนะครับก็จะเรียกได้ว่าจิตตกก็ยังได้นะครับ
คุณทนายก็บอกนะครับว่าระยะเวลาใกล้ครบสองเดือนที่คุณทักษิณอยู่ในเรือนจำ การที่จะได้พักโทษหรือไม่เนี่ยเรือนจำและราชทัณฑ์จะมีการพิจารณาตามระเบียบที่มีอยู่นะครับ ถ้ามีสิทธิ์ใดที่เข้าเกณฑ์ก็จะใช้เต็มที่แต่จะไม่ไปเรียกร้องอะไรที่นอกเหนือกฎหมายอย่างแน่นอนเพราะที่ผ่านมาคุณทักษิณก็ทำตามกฎหมายอยู่แล้ว มีเพียงบางมุมที่คนไม่เห็นด้วยนอกจากนี้คุณทักษิณก็อยู่ในฐานะเป็นผู้ต้องขังชั้นกลางยังไม่ได้รับการปรับเลื่อนชั้นแต่ภายภาคหน้าอาจจะมีสิทธิ์ที่ได้รับการพิจารณาทั้งการพักโทษลดวันต้องโทษหรือการปรับเลื่อนขั้นตามขั้นตอนของกรมราชทัณฑ์ครับ